แซ่บบ่คำฮัก
อืม
แซ่บบ่
อืม
แซ่บ บ่ได้กินข้าวเนาะมื้อนี้เนาะ ตอนแลงเพิ่นยังได้กินเนาะทุกคน โอ้ทุกคนนะ บ่มีอ้ายมีน้องบ่มีพี่มีน้องนะบ่มีพ่อมีแม่นะ อยู่แบบนี้ได้กินก็กินถ้าบ่ได้กินก็คืออยู่ล้าๆเลยบ่ได้กินหยังเลย สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องก็ตอนนี้เนาะเฮาก็ได้กายไปกายมาอยู่ หลายเทื่อ <laughs> แต่ว่าตอนนี้เฮาก็เข้ามาแวะเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้เข้ามาแวะหา โดนพอสมควรทุกคนก็คือทางคำฮักเนาะทุกคนเนาะคำฮักผู้ชายที่ว่าเป็นพิการทุกคนพิการสายตาเนาะก็คือเบิ่งบ่เห็นนั่นแหละและที่หนักกว่านั้นก็คือบ่มีคนเบิ่งลาวนะบ่มีคนเบิ่งแยงเนาะบ่มีพ่อบ่มีแม่บ่มีญาติพี่น้องเนาะก็คืออยู่ตัวคนเดียวพี่น้องตาบอดอีกเนาะพิการตาอีกแล้วก็ที่ผ่านมาเฮาก็เคยมาช่วยเหลือหลายพอสมควรหลายครั้งหลายคราวแล้วก็ทางเฮือนก็คือเป็นทาง บ่าวอ้วนเนาะที่ว่าได้มาสร้างให้เนาะครั้งนี้เฮาก็ได้กลายไปกลายมามันใกล้ๆจะเข้าฤดูหนาวแล้วเฮาก็เลยว่าแวะเอาเครื่องที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งมาเนาะเอามาให้ทางคำฮักเอาไว้นุ่งไว้นั่นเนาะเพราะว่าน่าจะบ่มีแหละทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเฮือนซ่านบ้านซองเพิ่นก่อนนะเฮือนเพิ่นทุกคน นะอันนี้เป็นเฮือนของบ่าวอ้วนเนาะ ผู้ใหญ่ใจบุญส่งเงินผ่านทางบ่าวอ้วนแล้วบ่าวอ้วนหันมาสร้างให้เนาะทุกคนเนาะก็เลยได้มีเฮือนอยู่ถ้าบ่ซั่นนี่บ่มีเฮือนอยู่เลยทุกคนที่ผ่านมาน่ะก็คือ ซอกโลไปมืดอยู่บนไหนก็คือนอนอยู่บนนั้นเนาะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปหาคำฮักคำฮักเบิ่งเฮาติดไมค์ก่อนเด้อ
อืม
สบายดีคำฮัก สบายดีเพิ่นนะ
โอ้สบาย
เฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้น่ะ
บ่เฮ็ดหยัง
บ่เฮ็ดหยัง
อืม
กินข้าวแล้ว
บ่
บ่ได้กิน
บ่
โอ้มื้อนี้ยังบ่ได้กินข้าวนะ
บ่ กินบ่มีคนจะให้เขากิน
บ่มีคนให้กิน
บ่
ทุกคน
เขาบ่ได้นวดนี่ก็เขาไปนวดนี่นะเขากินข้าวนะ
บ่ได้ไปนวด
เออ
ก็คือเพิ่นน่ะจะมักไปนวดให้ชาวบ้านแล้วก็ชาวบ้านเอาข้าวให้กินก็คือได้กินเนาะ มื้อนี้ยังบ่ได้กินข้าวแต่คำฮักอ่ะ
บ่ได้กิน
บ่ได้กิน
บ่
บ่ได้กินข้าวจักมื้อแล้ว
ก็ไปนวดแล้วก็กินข้าว ก็บ่นวดแล้วก็
มื้อนี้นี่บ่มีคนให้นวด
บ่ นวดตอนค่ำมานี่
ตอนค่ำพุ่นน่ะ โอ้ตอนค่ำยังออกไปซอกเนาะ
ตอนเช้าอยู่นี่มีคนอยู่นวดไปเฮ็ดเวียก
โอ้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเนาะ มีแต่ตอนค่ำยังไปซอกแล้วมื้อนี้มืดมื้อตั้งแต่เช้าจนค่ำนี่ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง เดี๋ยวนี้ใกล้จะมืดแล้วทุกคน ก็เกือบๆจะฮอด1ทุ่มแล้วทุกคนตอนนี้นะเนาะเพราะว่า6โมงยัง7โมงก่อนเนี่ยเป็น1ทุ่มแล้วเด้ ยังบ่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าจนค่ำเนาะเดี๋ยวเฮาถือขนมมานำอยู่ทุกคน เดี๋ยวเจ้าขนมให้ข้าวมากินก่อน ป้าเฮาก็บ่ได้มาโดนแล้วเนาะทุก บ่ได้มาโดนแล้วแล้วก็ คือว่าแล้ว บ่ ไปก็บ่ได้กินนะ คำฮักน้ำกินเจ้าไปตักอยู่ไสมาเด้
โอ้ย
อยู่ห้วย
เออ
เจ้าก็สร้างไปตักอ่ะ
แล้วก็จ้าง
หึ
เขาจ้าง
จ้างเอา ตุกเท่าไดจ้างเขาน่ะ
หาบมา2,000คอ
หามหนึ่ง 2,000จ้างเด็กน้อยไปตักให้กินทุกคน
จิตใจ
นี่เราเจ้าเอาเงินทางใดมาซะน่ะ เอาเงินทางใดมาจ้างเขาเจ้าน่ะ
เขาไปนวด
เอาไปนวด
ให้เฮา
เอาขนมมาสร้างกินบ่ กินแม่อยากกินข้าวนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ขอบใจ
<laughs> ว่าเขามาสร้างกินบ่ เพราะว่าเฮามาแตะเกียนเห็นอยู่เฮือนบ่ไปทางใดนะ ก็ เฮ็ดเวียกหยังก็บ่ได้ได้ไปรับจ้างไผก็บ่เอานะทุกคนเนาะมีแต่ตอนค่ำตอนคืนมาก็ไปซอกนวดให้เขาเจ้านวดตัวนวดคิงนี่แหละเขาเจ้าไปเวียกมาเมื่อยนะนวดให้เขาเจ้าเขาเจ้าก็เอาข้าวเอาน้ำให้กินฉะนั้นเนาะบางคนก็เอาเงินให้ 2,000 3,000 แซ่บบ่เข้ามา แซ่บบ่
เยี่ยม
แซ่บ บ่ได้กินข้าวเนาะมื้อนี้เนาะ ตอนแลงเพิ่นยังได้กินเนาะทุกคน เดี๋ยว อยู่เฮือนก็ดังไฟอะเข้ามาก็บ่สร้างติ
ก็สร้าง
สร้างอะ
อืม
เบิ่งเฮาเข้าไปเฮือนก็ได้อะ บ่มีบ่อนดังไฟเด้เนาะ
บ่
บ่มีเลยทุกคน มีแต่น้ำกินแล้วนะ มีแต่น้ำอันนี้จ้างเขาเจ้าไปตักมา ซ้ำนี่นี่2,000กีบ1 2 3 4 5บ่มีบ่อนดังไฟทุกคนเนาะ โอ้ไฟก็ บ่มีมืดเนาะ ດຽວເອົາຂະໜົມໃຫ້ຄຳຮັກກິນພໍບັນເທົາກ່ອນ. ດຽວເຮົາປອກໃຫ້ນະ ເຈົ້າປອກຍາກໂພດ. <laughs> ກິນໃຫ້ອີ່ມເຂົ້າເລີຍ. ເອົາ ຂ້ອຍປອກໃຫ້ແລ້ວ ກິນເລີຍ. ໂອ້ ທຸກຄົນນະ ບໍ່ມີອ້າຍມີນ້ອງ ບໍ່ມີພີ່ມີນ້ອງນະ ບໍ່ມີພໍ່ມີແມ່ນະ ຢູ່ແບບນີ້ ໄດ້ກິນກໍກິນ ຖ້າບໍ່ໄດ້ກິນກໍຄືຢູ່ລ້າໆເລີຍ ບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງເລີຍ. ໝົດສອງຖົງລະ ຍັງບໍ່ອີ່ມເທື່ອ. ອີ່ມອະ ບໍ່ອີ່ມເທື່ອ ບໍ່ອີ່ມເທື່ອ. ອີ່ມແລ້ວ. ຍັງ
ຍັງ.
ຍັງ. ເອົາ ຍັງກິນຕື່ມເອົາ. ຂ້ອຍປອກໃຫ້ແລ້ວ ກິນເລີຍ. ຢາກກິນເຂົ້າທຸກຄົນ ຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າເນາະ ຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າຈອມຄ່ຳຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເທື່ອ. ພໍດີເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຖືເຂົ້າມາເນາະ ເຮົາຖືແຕ່ຂະໜົມມາເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍເລີຍວ່າຂະໜົມໃຫ້ຄຳຮັກກິນ. ນ້ຳກິນນະ ເຈົ້າກ້ອຍຢູ່ຫັ້ນນະ. ກິນ ຂ້ອຍເອົາມາໃຫ້ເຈົ້າກິນເດີ. ນີ້ບັກນ້ຳ ມື້ໜ້າຈະເອົາບັກນ້ຳໃໝ່ມາໃຫ້ກ່ອນ. ອັນນີ້ເພິ່ນຈ້າງເດັກນ້ອຍໄປນະ. ອ່ະ ກິນນ້ຳໄດ້ ບໍ່ໜຶ່ງແຄ້ນຂະໜົມເນາະ. ຂ້ອຍຫັນແລ້ວ ຂ້ອຍຫັນແລ້ວ ຂ້ອຍຫັນແລ້ວ. ມາ ຂ້ອຍປາດນີ້ເດີ. ກິນອີກອະ?
ພໍ
ພໍ <laughs> ພໍແລ້ວ. ເອົາວ່າຊັ້ນ ເອົາໄວ້ກິນເດີ ເອົາໄວ້ກິນຍາມຢາກເດີ.
ໂອເຄ.
ໂດຍ ໂດຍ ນີ້ແລ້ວກໍຂ້ອຍເອົາເສື້ອຜ້າມາໃຫ້ເຈົ້ານຸ່ງເດີ. ເສື້ອຜ້າບັກຫຼາຍ ເບິ່ງ ເຮົາຈະໃຫ້ເບິ່ງ ອັນໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ກໍຄືເສື້ອຜ້ານີ້ເຮົາກໍເລືອກເອົາເຄື່ອງຂອງອ້າຍສຸໄນເນາະ ທີ່ເພິ່ນສົ່ງມາເນາະ. ເຄື່ອງຈະມີນີ້ ເສື້ອຍາວຕົວນີ້ເນາະ ເສື້ອຍາວນີ້ພໍດີແມ່ນເລີຍ ພໍດີເຂົ້າຍາມໜາວແລ້ວ ເຈົ້າບໍ່ມີຕິເສື້ອນະ?
ບໍ່
ບໍ່ມີອະເນາະ. ນີ້ເຮົາຊອກເອົາເສື້ອກັນໜາວກັນຫຍັງມາ ເສື້ອສັ້ນກໍມີຢູ່ທຸກຄົນນະ.
ນະເນາະ ມີແຕ່ຕົວງາມ ນີ້ ຄືແບບນີ້ຊິ ໄດ້ເອົາມາໃຫ້ຄຳຮັກນຸ່ງເນາະ ນີ້ ນີ້ ພໍດີແມ່ນຊ່ວງລະດູໜາວເນາະ. ຄຳຮັກ ເຈົ້ານຸ່ງເສື້ອໄໝກໍເປັນນະ?
ເປັນ.
ເປັນ. ເບິ່ງ ເຮົາຈະລອງໃຫ້ນຸ່ງເບິ່ງ. ເບິ່ງ ອັນນີ້ເອົາອອກກ່ອນ. ເອົານຸ່ງອັນນີ້ເບິ່ງດູ ນຸ່ງເສື້ອໄໝເບິ່ງ. ແກະເລີຍ ເປັນຫຍັງ? ເຈົ້າກໍໄປອາບນ້ຳມາ.
ອາບ.
ແມ່ນຜູ້ໃດຕັດຜົມໃຫ້ນະ?
ຄົນເຄີຍ.
ເຄີຍ. ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນຕິ ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ. ແມ່ນນະ ເອີ ແມ່ນລະ ເອີ ແບບນັ້ນແຫຼະ. ນີ້ ນຸ່ງເສື້ອໄໝແລ້ວນະ ກັນໜາວ. ໂອເຄ ນີ້ຫຼໍ່ເລີຍບັດນີ້ນະ. ເບິ່ງ ໃສ່ໄມ້ນະ. ເອີ ເບິ່ງງາມບັດນີ້ນີ້. ເອົາຂະໜົມອັນນີ້ປ້ານີ້ເນີ. ນີ້ ແລ້ວກໍມີຫຼາຍໂຕເນາະທຸກຄົນເນາະ ຄືເສື້ອແບບນີ້ເນາະ ເປັນເສື້ອກັນໜາວໝົດ ເພາະວ່າເຮົາເນັດມາໃຫ້ອັນຄຳຮັກນຸ່ງນີ້ ແບບມັນເຂົ້າລະດູໜາວແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວຈະໃສ່ຖົງນີ້ແລ້ວກໍມອບໃຫ້ຄຳຮັກເນາະ. ເອົາ ອັນນີ້ເປັນເສື້ອນະ ຄຳຮັກເນີນີ້ ບັກຫຼາຍໆເນີ. ແລ້ວຂະໜົມແດ່ນີ້ນະນີ້ ດຽວເຮົາເອົາໝີມາໃຫ້ຕິເນາະ. ກະເນາະ ພໍດີເຮົາໄດ້ຊື້ໝີຕິດລົດມາພ້ອມທຸກຄົນ ໃຫ້ຄຳຮັກໄວ້ຕົ້ມກິນຍາມມື້ຄ່ຳ ເພາະວ່າຄຳຮັກຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້ານີ້. ເອົາ ອັນນີ້ແມ່ນໝີເນີ ເອົາໄວ້ກິນເນີ. ອັນນີ້ເອົາໄວ້ຕົ້ມກິນເວລາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້ານີ້. ດີໃຈບໍ່ຄຳຮັກ?
ดีใจเนาะ
ดี
เพราะว่าเพิ่นนั่นโอ้บ่มีคนเบิ่งคนแยงเจ้าทุกคนน่ะเนาะถ้าบ่มีคนมาหยิบมายื่นก็คือบ่ได้กินเลยเนาะเอาคำฮักบ่ซั่นเฮากลับก่อนนะ
เออโอ้ขอบใจ
เฮากลับเฮือนก่อนนะ
เออ
โดยอยู่ดีมีแฮงนะ
เออ
เป็นอะไรก็รักษาสุขภาพนะ
เออ
เฮากลับก่อนมื้อนี้มื้อหน้ามื้อในถ้าเฮาได้เข้ามาเฮาจะมาเยี่ยมยามติมนะ
เออ
เอากลับก่อนซั่นน่ะ
โอ้โอ้โอ้ขอบใจ
เจ้าเจ้า การเอาก่อนเฮาจะกลับไปเฮาจิเมียนอันนะตุกน้ำให้คำฮักก่อนไปเข้าไปคำฮักไปข่อยจิเมียนช่วย เดี๋ยวเฮาจิเมียนอันนี้ก่อน โอ เค แล้วก็มี ขี้เหงื่อพร้อมอึ๊บ เอาเก็บใส่รถเฮาไปถิ่มอยู่ขี้เหงื่อเนาะไปถิ่มอยู่ไกลขี้เหงื่อ ป่านนี้ ก็โอเคเนาะทุกคนเนาะ มาเห็นเทื่อใดก็ยัง หดหูใจอยู่ตลอดเนาะทุกคนเนาะสำหรับคำฮักนะเพราะว่า คำฮักกันบ่มีญาติพี่น้อง บ่มีพ่อบ่มีแม่นะก็มีแต่อยู่แบบนี้แหละตอนนั้นนี่ตอนบ้าอ้วนบ่ได้มาสร้างเฮือนหลังนี้ให้ทุกคนก็คือโลไป โลไปเนาะไปตามหมู่บ้านเนี่ยค่ำบ่ได้ก็คือนอนบ่ทันเลยบ่มีจุดหมายปลายทางของชีวิตเลยบ่มีบ่อนสินอนเลยนะเสื้อผ้าคาคิงไปค่ำบ่ได้ก็นอนบ่ทันเนาะเรื่องข้าวเรื่องน้ำก็คือได้ก็กินบ่ได้ก็บ่กินเลยเนาะอันนี้บ่าวอ้วนได้มาสร้างหอสร้างเฮือนให้ก็ถือว่าโอ้ดีใจทุกคนต้องขอขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเนาะที่ให้ได้ คำฮักมีบ่อนนอนทุกคนถ้าบ่ซั่นก็คือเร่ร่อนไปเนาะอันนี้ก็ยังดีที่มีบ่อนนอนทุกคนแต่ว่าเรื่องข้าวน้ำซ้ำปลาก็คือไปซอกนวดทุกคนเนาะไปซอกนวดผ่อนคลายให้กับชาวบ้านเวลาชาวบ้านไปเวียกมาเมื่อยนะไปนวดผ่อนคลายถ้าผู้ใดสงสารก็เอาข้าวให้กินบางคนก็เอาเงินให้นะมาจุกมาจ่ายในชีวิตประจำวันบางมื้อบ่ได้ก็คือบ่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะอันนี้ก็ ขึ้นกับว่าแต่ละมื้อหั้นท้าวคำฮักกันจะได้นวดให้คนบ่สำหรับการไปจ้างไปนั่นแท้เพิ่นบ่เอานั่นทุกคนเนาะเพราะว่าคำฮักกันพิการตาเนาะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็ได้แวะมาก็เห็นแล้วเฮาก็พอดีเฮาก็ได้ซื้อเป็น หมีเป็นขนมเล็กๆน้อยๆติดรถมาเนาะก็มาให้ทางคำฮักเอาไว้กินเนาะแล้วก็เครื่องที่เอามาให้ในซุนี้ก็เป็นเครื่องของทางอ้ายสุนัยอยู่ทางประเทศไทยเนาะเฮาก็ปิดแบงมาให้คำฮักไว้นุ่งพอไกลๆจะเข้าฤดูหนาวแล้วเนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณขอขอบมกขอบใจทางอ้ายสุนัยขอให้จงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเนาะเงินคำไหลมาเทมาเนาะสาธุโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ใส่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี